สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนนะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็น ชาวราศีมีนเนาะ ใครที่มีความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ อันนี้เป็นพลังงาน toxic นะ ก็อย่าเข้ามาดูเลยนะ คนที่มีความรักดีอยู่แล้ว ให้คนที่เขามีปัญหามีประเด็นเข้ามาดูกันนะ ชาวราศีมีนนะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาถึง สิบสอง เมษาแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดูได้หมดเลยค่ะ เลือกที่ตรงกับคุณเพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงนะคะสลับกันได้นะคะก็ให้แนวเขาเรียกว่าอะไรเทคนิคในการดูแล้วกัน ให้ดูว่าคุณเป็นคนกระทำหรือคนเป็นคนถูกกระทำพลอยจะสลับไพ่จะพูดราศีไหนก็ช่างให้คุณสลับเอาเองว่าคุณเป็นคนถูกกระทำนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีเนี้ย นะคะอย่าเอาเรื่องราวพวกนี้เนาะไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นจนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยค่ะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วนะคะ ราคาค่าครู สามสิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่สิบห้า นาที ห้าร้อย บาท มาสอบถามเวลากันได้เลยนะคะ สี่สิบห้า นาทีเหมาะกับคนที่มีความรัก สามเศร้านะคะคนที่มีบุคคลที่สามนะในความสัมพันธ์ รับเอาแต่พลังงานบวกเนาะอย่าเอาพลังงานลบไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ใครอยากเรียนอ่านไพ่ใครอยากเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ไพ่แอดไลน์มาเลยค่ะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วเนาะเรียนตัวต่อตัวนะคะเรียนตัวต่อตัวแบบ แบบออนไลน์นะวิดีโอคอลคุยกันเลยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์พลอยด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยค่ะมาดูกันชาวราศีมีนในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างพลังงานหลักนะคะพลังงานหลักพลังงานเอ่อเป็นเรื่องราวในช่วงวันที่หนึ่งถึงเอ่อวันที่สิบหกถึง สิบหกถึงสามสิบพฤศจิกายนเนี่ยพลังงานของชาวราศีมีนสิบถ้วยหนึ่งเหรียญ The Emperor แล้วก็ไพ่ของห้าดาบแล้วก็ห้าถ้วยคู่กรณีค่ะคิงถือถ้วยมีคนคบซ้อนในความสัมพันธ์นี้อาจจะไปหลงเด็กอาจจะไปติดเด็กด้วยเพราะว่ามีทั้งเด็กถือถ้วยเด็กถือดาบขึ้นมาเนี่ยมีพลังงานของการเริ่มอะไรใหม่ๆด้วยแล้วก็มีสิบดาบเกิดขึ้นมี The Lover นะฮะโอเคค่ะนะ The เอ่อพลังงานชาวราศีเมษชาวราศีเมถุนนะฮะไพ่ ราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดินมังกรพฤษภกันเป็นใครก็ได้นะเป็นใครก็ได้นะฮะโอเคค่ะมาดูกันนะชาวราศีมีนคุณได้ไพ่นะลืมเทคนิคหรือยังเทคนิคในการดูให้ดูว่าคุณเป็นคนกระทำหรือคนถูกกระทำเนาะ ไพ่ราศีมีนเนี่ยได้ไพ่สิบถ้วยพวกคุณเป็นครอบครัว มีความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงกันด้วยเรื่องของครอบครัวเนี่ยอาจจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมามีลักษณะของตอนนี้เหมือนพลังงานที่บอกอะ คุณเหมือนอยากมีพลังงานของความสุขในครอบครัวอยู่นะนะการเติมเต็มเหมือนได้รับเพิ่งได้รับอะไรมานะเหมือนพยายามมาทำดีมาทำดีมาทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเขาปรับเปลี่ยนตัวเองนะนะมาหยิบยื่นอะไรให้บางคนให้ของขวัญของฝากได้รับโอกาสอะไรได้ของของมาเนี่ยเออนะเป็นเกี่ยวข้องกันเหมือนคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะแต่จิตใต้สำนึกของคุณคุณบอกว่าไม่นะฉันไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกคุณกลับมาดี ฉันไม่เคยเชื่อเลยว่าการกลับมาดีของคุณเนี่ยมัน มันต้องมีเหตุผลมันต้องมีมันมีเหตุผลมันมีมันมีสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนนะฉะนั้นความสุขมีค่ะนะเออรู้สึกดีแหละแต่ว่าจิตใต้สำนึกบอกตัวเองว่าต้องระวังตัวนะต้องระวังตัวไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะไพ่ The Emperor หรือคุณน่ะก็เจอกับผู้ชายคนนี้ก็ได้ The Emperor ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แต่ลักษณะของไพ่บอกว่า เป็นเป็นคนอายุเยอะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเป็นคนที่มีความมีอีโก้มียศมีตำแหน่งนะเป็นแบบคนที่ทำงานที่แบบเออเป็นที่ยอมรับก็ได้นะหรือมองอีกแง่หนึ่งเนี่ยคุณเองหรือเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีอีโก้มากๆฉะนั้นคุณนะก็มองว่าดีนะคุณก็ตามน้ำไปอ่ะความรู้สึกพลอยว่าคุณก็ตามน้ำไปแต่ว่ามองจากจิตใต้สำนึกบอกว่าฉันก็จับผิดอยู่นะฉันก็พยายามทำอะไรที่เหมือนเหมือนน่าชื่นนะน่าชื่นนะมีดูมีความสุขแต่ว่า จิตใต้สำนึกลึกๆฉันกำลังจับผิดอยู่ฉันกำลังดูอยู่ว่ามาด้วยเหตุผลอะไรมาทำดีด้วยเหตุผลอะไรเพราะในอดีตอะ ทำหลายครั้งแล้วจนคุณแบบท้อแล้วอะทิ้งทุกอย่างแล้วอะแล้วเขาก็หันกลับมาใส่ใจคุณมาทำอย่างเงี้ยนะจนวันหนึ่งคุณรู้สึกอดีตอะมันบอกว่า เหมือนคุณทำดีมาตั้งเยอะเหมือนเขาก็ไม่ใส่ใจแล้ววันเนี้ยกลับมาทำอะไรนะกลับมาแบบมาทำดีมาอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่คุณนะแนวโน้มของคุณคุณจะคุณยังฝังใจ เรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นสิบถ้วยตัวตนคุณเป็นสิบถ้วยคุณอาจจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคำว่าครอบครัว นะคะลูกเอ่ยครอบครัวเอ่ยไม่อยากให้มันมีผลกระทบกลายเป็นว่าคุณเองอาจจะเก็บความรู้สึกไว้คนเดียวก็ได้ที่แบบไม่อยากบอกใครว่าว่าตอนนี้ครอบครัวมีปัญหาเนี่ยคุณเป็นคนที่แบบเหมือนเจอปัญหามาแล้วก็เก็บซ่อนไว้นะแนวโน้มบอกว่าคุณจะเก็บซ่อนไว้แล้วจะมีเรื่องเสียใจกับเรื่องที่ที่เกิดขึ้นในอดีตมันจะส่งผลมากระทบคุณตอนนี้แหละถึงแม้ว่าตอนนี้จะดูแบบเอ้ยเขากลับมาดูโฟกัสที่ครอบครัวนะแต่มันยังฝังใจคุณอยู่พลอยไพ่มันบอกอย่างนั้นนะเนาะทีนี้มาดูคู่กรณีของชาวราศีมีนค่ะคู่กรณีได้ไพ่คิงถ้วยนะคนนี้เป็นคนที่ดูแบบ ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรดูอบอุ่นดูเป็นคนที่ อารมณ์อร่วยกับเรื่องของความสัมพันธ์นะเป็นคนที่แบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะนะอืมดูดูดึงดูดอะเป็นเป็นคนใจดีนะฉะนั้นคู่กรณีของคุณเนี่ยเขาเขาอะ มือหนึ่งถือไว้มือหนึ่งถือไว้คือครอบครัวเพราะว่าถ้าพลอยมองจากไพ่การที่มีคนมารองรับมีฐานมารองรับอาจจะเป็นคนในครอบครัวมีฐานมีพี่มีน้องมีลูกมีอะไรที่มันต้องรองรับไว้แต่เขาก็ถือความรู้สึกขึ้นมาอีกใบหนึ่งเนี่ยความรู้สึกนี้มันคืออะไรมันคือการที่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะเป็นคนที่ถือแล้วมันไม่อยากวางมันปล่อยไปไม่ได้นะฉะนั้นอบอุ่นใจดีนะเป็นคนที่ ใครๆก็อยากเข้าหาเนาะแต่เขาอะนั่งอยู่บนบัลลังก์ บัลลังก์แข็งแกร่งนะแต่เป็นบัลลังก์ที่น้ำซัดเต็มเลยนะน้ำซัดเต็มเลยปัญหามีแต่เขาเลือกที่จะถือไว้ไม่ยอมปล่อยในความคิดเขานะมีพลังงานของการแทรกเข้ามาเนี่ยเห็นไหม แทรกเข้ามาอาจจะเป็นคนอายุน้อยก็ได้นะแล้วก็แทรกเข้ามาทำให้เขาตื่นเต้นทำให้เขามีความสุขคิงถ้วยเด็กถือถ้วยอารมณ์แบบนี้เลยนะแต่จริงๆจิตใต้สำนึกเขาก็ร้อนใจนะนะเด็กคนนี้อาจจะเอาแต่ใจก็ได้หรือเขาเองก็ร้อนใจที่มีปัญหากับคุณนะนะเรื่องราวพวกนี้นะ มีเรื่องของเด็กถ้าเด็กที่อยู่ในบริวารเขาเป็นความรู้สึกดีกับเขาก็จริงนะเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าโอเคแต่คนนี้ก็ทำให้เขามีปัญหาได้เหมือนกันนะเขามีปัญหาเพราะเด็กนะเออมีปัญหาเพราะเด็กเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาบอกเลยเขาเขาเกิดปัญหานะเขาเกิดปัญหาอาจจะเป็นปัญหาที่ทะเลาะกับชาวราศีมีนเองก็ได้หรือทะเลาะกับเด็กที่เข้ามาใหม่ก็ได้เขาเกิดปัญหาแต่ว่าแนวโน้มอ่ะนะนะแนวโน้มบอกว่า The Lover เข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่ยอมปล่อยไปไม่ยอมเลือกใครไม่ยอมตัดสินคนหนึ่งนะคนหนึ่ง เสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาอีกคนหนึ่งก็ไม่ยอมปล่อยใครไปสักคนคาราคาซังนะเลือกไม่ได้คนหนึ่งก็ดีนะคนหนึ่งมีกันมานานนะช่วยเหลือดูแลกันเป็นครอบครัวมาอีกคนหนึ่งก็ตรงกันสเปคตรงกันอารมณ์ตรงกันเนี่ยปรารถนาแรงปรารถนาตรงกันฉะนั้นเขาเองมีแนวโน้มว่าเห็นไหม หัวก็เลือกไม่ได้ท้ายก็เลือกไม่ได้ฉะนั้นเออนะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเลยนะโอเคนะมาดูกันนะว่า ถ้าเขาเนี่ยชาวราศีมีนเป็นผู้กระทำเรื่องนี้นะชาวราศีมีนเป็นผู้กระทำเรื่องนี้ นะชาวราศีมีนจะรู้สึกยังไงสลับกันได้นะคะให้คุณดูว่าคุณเป็นคนกระทำหรือถูกกระทำเท่านั้นนะคะมาดูกันถ้าคนที่กระทำเรื่องนี้เนี่ยเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องนี้คะความรู้สึกของเขานะขอดูหน่อยถ้าเขาเป็นคนกระทำเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้น อืม เขาเองนะ มันเหมือนกับมันมีอะไรที่ดีนะเข้ามาในชีวิตเขา นะความรักใหม่ๆมันเหมือนการตื่นเต้นหรือพลังงานของแหวนนะเนาะมันเหมือนกับ การได้รับอะไรมาดีๆอ่ะนะอาจจะเป็นเด็กคนเนี้ยเนี่ยเด็กใหม่คนเนี้ยที่เข้ามามันมาเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างนะแต่เขาเองก็มีครอบครัวแล้วแต่ก็ยังอยากได้อิสระบางสิ่งบางอย่างถ้ามองว่ามองว่าอยากได้อีกไหมก็อยากอันนี้คือภรรยาก็ได้สามีก็ได้ลูกลูกก็ได้เนี่ยมันเหมือนตัวเขาเองยังอยากบินอยู่อะนะบินไปไหนบินไปหาแหวนเนี่ยอารมณ์แบบอยู่ที่นึงแล้วคิดถึงที่นึงอะอารมณ์แบบนั้นเลยแต่ว่าทำอะไรไม่ได้มากนะทำอะไรไม่ได้มากเพราะทั้งเรื่องของกฎหมายเรื่องของเอกสารเรื่องของสัญญาข้อตกลงเรื่องของอะไรเยอะแยะเลยที่มันผูกมัดอยู่เขายังไปไม่ได้แต่ว่ามองจากความรู้สึกจริงๆอยากไปนะช่วงนี้ให้ระวังด้วยนะเขาเองกำลังคิดถึงหรือว่าคุณเองอาจจะขู่เขาหรือเปล่าคนที่ถูกกระทำคุณอาจจะขู่เขาเรื่องของคดีความหรือเปล่าเนี่ยเขาคิดถึงเรื่องนี้ด้วยเขากลัวนะเขากลัวที่จะถูกฟ้องเขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีและก็กลัวโดนฟ้องโดนมีปัญหากันด้วยก็ได้นะอืมหรือเรื่องขู่กันว่าอ่ะอย่างนั้นก็หย่ากันไปอะไรเงี้ยอืมฉะนั้นอารมณ์แบบมันไม่ได้อยากหย่ามันไม่ได้อยากถอยไปไหนอะอยากมีอะเอออยากมี อีกคนนึงอะนะคะมันอารมณ์แบบ อย่างที่พลอยบอกอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะมาดูกันแล้วถ้าคนที่ถูกกระทำในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคู่กรณีหรือเป็นชาวราศีมีนก็ได้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ใครเป็นผู้ที่ถูกกระทำแล้วรู้สึกยังไง รู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องนี้หรือรู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้คะขอดูหน่อยค่ะ การไปของคุณนะคะการไปข้างหน้าของคุณเป็นสีเทาเป็นสีดำนะคะคุณไม่เห็นเลยว่าสุดท้ายแล้วมันจะสิ้นสุดลงตรงไหนทั้งๆที่คุณเองเป็นคนพยายามประคับประคอง อันเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะของเรือเนาะเออนะถ้าเป็นพลอยก็เรียกพวงเรียกพวงมาลัยนั่นแหละนะเออนะเออ คุณนะ รู้ว่าคุณเนี่ยควบคุมมันแต่ว่าหนทางที่จะไปมันมืดมิดหนทางที่จะไปมันเป็นสีเทาเนี่ย ห้าสิบห้าสิบในความรู้สึกของความสัมพันธ์ข้างหลังขัดแย้งหมดเลย ข้างหลังรู้สึกแบบแย่หมดเลยใจหนึ่งก็ยังแบบคาดหวังนะคาดหวังแต่อีกใจหนึ่งท้อถอยนะเออไม่รู้จะเอายังไงเลยนะทำให้คุณกลายเป็นคนสองบุคลิกอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือกลายเป็นคนซึมเศร้าไปด้วยนะ แต่คุณก็ผ่านมันมาหลายอย่างแล้วปัญหาของความสัมพันธ์เอาง่ายๆ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เจออยู่ตอนนี้มันจะผ่านพ้นไปได้เมื่อไหร่ มันจะหยุดลงเมื่อไหร่ฉันจะไปเป็นตัวของตัวเองได้เมื่อไหร่ นะแล้วก็ ฉันจะไปเป็นตัวของตัวเองได้เมื่อไหร่หรือเนี่ยหรือว่าฉันจะต้องอยู่อย่างนี้กับพายุฝนกับเรือที่ลอยอยู่กลางเนี่ยไม่รู้น้ำมันจะหมดกลางกลางทะเลหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยคุณไม่รู้เลยเพราะว่าอะไรทุกวันนี้มันมีแต่ความที่แบบ ไม่แน่นอนเลยครึ่งครึ่งขัดแย้งไปซะหมดเลยนะคะโอเคมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงวันที่สิบหกถึงสามสิบนะสามสิบพฤศจิกายนนะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบพฤศจิกาว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันค่ะ Wheel of Fortune ขึ้นมาวงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยวงล้อแห่งโชคชะตาแล้วก็คิงถือดาบห้าไม้เท้า โชคชะตาเล่นตลกนะโชคชะตาเล่นตลกไม่ปล่อยคุณออกจากสิ่งนี้สักทีนะ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตาหมุนมาเจออะไรกรรมคู่กรรม นะฮะกรรมของการกระทำกรรมของอดีตชาติกรรมของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะยังคงพันธนาการให้คุณอยู่กับผู้ชายที่เห็นแก่ตัวผู้หญิงที่เอาแต่ตัวเองเป็นผู้หญิงผู้ชายได้เนาะแต่มันเป็นพลังงานของผู้ชายขึ้นมาก็ต้องอ่านผู้ชายก่อนนะเขายังเอาแต่ความคิดตัวเองยังตั้งดาบเพื่อเพื่อ เอาแต่ความรู้สึกของตัวเองนะไม่ว่าจะทะเลาะกันขนาดไหนเขาก็ยังปล่อยให้มันทะเลาะอยู่อย่างนี้เพราะว่าเรื่องของคนหลายๆคนที่เข้ามายังคงแบบทำตัวเมินเฉยไปโฟกัสที่การงานมั่งอะไรบ้างนะอืมยังคงถือ แล้วเอาแต่ตัวเองนะคุณยังคงต้องเจอความสัมพันธ์อย่างนี้อยู่ในช่วงสิบห้าวันอาจจะต้องทะเลาะกันด้วยนะคะเออนะโชคชะตาเล่นตลกกับคุณมันจะทำให้คุณเหมือนเมื่อกี้พลังงานของคุณเป็นสิบถ้วยเหมือนมันจะดีแล้วเชียวนะมาทำเอาใจเอาอกเอาใจแต่สุดท้ายมันเหมือนเอาใจเพื่อทำให้เราตายใจอะค่ะนะฉะนั้นคุณเองนะตอนนี้แบบสับสนมากๆหาทางออกคุณจะหาทางออกคุณจะพยายามหยิบพยายามจับอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณออกจากจุดนี้ได้นะเพราะว่าด้วยความที่เขามีตัวเลือกนี่แหละนะด้วยความที่เขามีตัวเลือกเขามีความสัมพันธ์ที่มันไม่เปลี่ยนอ่ะเขาคนคนนี้อาจจะทำกับคุณมาหลายครั้งแล้วคุณก็หลุดออกจากตรงนี้ไม่ได้ แต่ครั้งนี้เหมือนหนัก ครั้งนี้เหมือนมากครั้งนี้เหมือนแบบไม่อาจจะไม่ไม่เคยเจอเท่านี้มาก่อนนะฉะนั้นพลังงานแบบ ลอยอยู่คุณไม่ไม่สามารถคว้ามันลงมาได้กับคนคนนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ฉะนั้นให้คุณรู้ไว้นะ Wheel of Fortune คือวงล้อแห่งโชคชะตามันยังคงเล่นตลกกับคุณมันยังคงเป็นโชคชะตาของพวกคุณฉะนั้นโชคชะตาไม่สามารถเล่นงานเราได้เมื่อเราปล่อยวางนะคะเมื่อเราปล่อยวางเมื่อเราไม่ไปวิ่ง วิ่งเข้าวนไปในวงล้อค่ะถ้าคุณวิ่งเข้าไปคุณก็ทุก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 เหวี่ยงคุณไปให้หมุนติ้วติ้วอยู่ในวงล้อก็คือทุกข์นั่นเองนะคะเนาะเขายังคงไม่เปลี่ยนแล้วก็ดูแล้วเห็นแก่ตัวมากขึ้นยังเอาแต่ความรู้สึกทำบอกว่ามาทำบอกว่ายุ่งตอนนี้ยุ่งแต่ว่าอดีตยุ่งได้แต่ว่าก็ยังให้ความใส่ใจกับครอบครัวได้ขอให้กับเราได้นะฮะฉะนั้นอืมมันก็คนเปลี่ยนไปแล้วอะเนาะมาดูค่ะมาดูว่า ถ้า คุณเป็นคนถูกกระทำนะแล้วคนที่เขากระทำเรื่องนี้เขา อยากพูดอะไรกับจิตใต้สำนึกเขาที่อยู่ใต้จิตสำนึกเขาจริงๆอะที่เขาอยากพูดอะเขาอยากบอกคุณอะ เขาอยากบอกว่าอะไรเนี่ยเขาอยากบอกว่าอะไรเนี่ย เนาะ เขาจะบอกคุณเนี่ยเขาจะบอกว่าอะไร คุณนึกถึงหน้าเขาเนาะถ้าถ้าคุณนะเอ่อรำคาญเสียงเจ้ยเจ้าของพลอยนะคุณก็กดหยุดไว้แป๊บหนึ่งนะไม่มีสมาธิก็กดหยุดไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็เนี่ยแล้วก็ นะฮะอ่าแล้วก็ อธิษฐานในใจถามดูว่าเขาอยากพูดอะไรกับคุณเนี่ยมาดูกันถ้าเขากระทำคุณแล้วเขาจะพูดอะไรกับคุณเนี่ย อืมไพ่บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากทำตามใจเขานะ อยากทำตามใจเขาเนี่ยเอออันนี้คือเรื่องของความถูกต้องแต่ก็ขี้โกงเห็นไหมเอานิ้วมาจิ้มตาชั่งเขาก็อยากทำได้แต่ด้วยความที่ มันยังต้องรูปหน้าปะจมูกมันยังต้องมีอะไรกันที่แบบ ต้องข้องเกี่ยวกันอยู่เยอะอะค่ะ ยังอาจจะเป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งอาจจะเป็นความผูกพันอาจจะมีกันมาระยะหนึ่งมันเลยทำให้คุณเขารู้สึกว่า มันมันตัดไปยากอะมันถึงแม้ว่ามันมันห้าสิบห้าสิบอะเขาก็ใจหนึ่งก็อยากปล่อยใจหนึ่งก็อยากไปใจหนึ่งก็ยังแบบเนี่ยมันคือความรังเลในตัวเขานะแล้วก็พันธะผูกพันอะไรหลายๆอย่าง นะใจจริงเขาอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจเขาแล้วนะ นะเช่นถ้าอยากหายก็หายไปเลยแต่มันมีความผูกพันนะความผูกพันนะหรือบางอย่างบางสิ่งเนี่ย มันอาจจะอยู่เกี่ยวข้องกันมานานนะอืมนะก็เลย ปล่อยจุดนี้ไม่ได้นะปล่อยจุดนี้ไม่ได้นะคะอืมยังคงแต่ว่ารู้เลยว่าเขาอยากทำตามใจตัวเองนะนะคะอยากทำตามใจจากความรู้สึกของเขาเลยนะเอออยากจะไปสนุกอยากจะหายไปก็หายอยากจะทำอะไรก็ทำอารมณ์ประมาณนี้นะคะ มาดูกันต่อค่ะ ขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อยค่ะ ขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะว่าคุณควรรู้ควรทราบอะไรอีกไหมคะ เจ็ดดาบอ๋อเจ็ดไม้ค่ะ Temperance ชาวราศีธนูขึ้นมานะเจ็ด มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นลักษณะของการตั้งกำแพงขึ้นมาแล้วล่ะนะคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณต้องเหนื่อยกับการที่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรต้องต่อสู้กับอะไรมากมายนะมันเหมือนคุณพยายามอยู่คนเดียวแต่เขากลับถือไว้สองมือแล้วก็พยายาม balance ไม่เอาอะไรแน่เอาอะไรนอนทำนิ่งเฉยกับสิ่งที่เกิดขึ้นวางตัวนิ่งวางตัวอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ขยับทำอะไรให้มันชัดเจนนะอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมนะตัวคุณเองกลายเป็นพยายามอยู่ฝั่งเดียวนะฉะนั้นมันอาจจะมีพลังงานของการบล็อกความรู้สึกไปแล้วบล็อกการอะไรหลายๆอย่างไปแล้วบล็อกทางโซเชียลก็ได้แต่เนี่ยเขายังไม่เปลี่ยนนะคุณเองต้องพยายามคุณเหนื่อยไหมหรือคุณจะมาเป็นคนนี้ล่ะเปลี่ยนเป็นเขาที่คุณเองจะพยายาม balance balance ตัวเองค่ะรู้สึกกับเขามากเกินไปเทน้ำให้มันเท่ากัน เราเขาลดลงได้เราก็ต้องลดลงได้ค่ะนะเขาลดลงได้ปรับเพื่อให้มันเป็นในทิศทางที่ดีแล้วลองนอนนิ่งๆลองพิจารณาดูกระดาษหนึ่งใบมาเขียนเลยข้อดีของเขาข้อดีของการเราอยู่ด้วยกันข้อดีของการที่จะมีกันต่อไปแล้วข้อเสียล่ะมีอะไรบ้างนะลองถามตัวเองให้ดีๆปรับตัวเองก็ได้ค่ะนะปรับเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองว่าสุดท้ายแล้ว เราจะไปยังไงดีเนาะเราจะไปยังไงดีกับสิ่งนี้นะให้ใช้สตินะคะชาวราศีมีนนะ อ่ามาดูเซียมซีอี้จริงนะเซียมซีอี้จริง <laughs> มีคนบอกนะพลอยก็จะพูดทุกคลิปแหละนะมีคนบอกว่าชาเออทำไมไพ่เซียมซีอี้จริงนะยี่สิบแปดขึ้นบ่อยมากเลยพลอยสับไพ่อยู่นะไม่ได้จับใบเดิมเลยดูสิอ่าไม่ได้เลือกไว้เลยนะเนี่ยไม่ได้เลือกไว้นะขึ้นมาเองแล้วมันก็แปลยากด้วยนะ เออแปลยากแล้ว ช่วงเช้าอ่ะพลอยจะทำคลิปช่วงเช้าแล้วสายตาก็จะไม่ค่อยเห็นฟางตาบางทีต้องล้างตาก่อนนะเพราะว่าอยู่กับโทรศัพท์เยอะเนาะอ่ะมาดูการใบนี้ใบที่ห้าสิบห้าค่ะ อ่าเมล็ดพืชถูกลมพัดนะคะต้องลู่ตามลมเห็นไหมเมล็ดพืชถูกลมพัดต้องลู่ตามลมนะ คุณขวางไม่ได้อะสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะเนี่ย คุณลู่ไปสมมติคุณเป็นเมล็ดพันธุ์ คุณลู่ตามลมไปคุณอาจจะไปตกลงดินที่ใหม่ แล้วมันงอกงามก็ได้ถ้าคุณยังยึดติดอยู่กับที่เก่าเนี่ยตกไปอยู่ใต้ต้นของตัวเองลมพัดก็ลดพัดไม่แรงนะเอาคุณแค่ไปอยู่ใต้ต้นไปอยู่ใต้เงาค่ะไปอยู่ใต้เงาความงอกงามมันก็ไม่มีนะเงาก็คือความแบบไม่ชัดเจนความปิดบังซ่อนเร้นความที่ มันมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีเราต้องเป็นตัวของตัวเองไม่เป็นเงาถูกไหมฮะฉะนั้นถ้าลมพัดแรงหน่อยนะคุณลู่ไปตามลมเลย เมื่อมันทุกข์คุณก็ปล่อยให้มันทุกข์แล้วคุณก็ เอ่อไปตกในที่อื่นแล้วคุณก็เจริญงอกงามของคุณฉะนั้นลองเปลี่ยนดูค่ะเปลี่ยนความคิดเลย จากการที่แบบเจ็บมากๆอยากได้เขากลับมามากๆลองปล่อยวางเลยค่ะ ไปเลยนะไปเลยไม่ได้ไล่แบบว่าด้วยความโมโหนะคิดอยู่ในใจไปเลยอยากทำอะไรทำเลย คุณก็กลับมาอยู่ในที่ของคุณแล้วคุณจะ เม็ดพันธุ์ของคุณเนี่ยมันจะปริแตกกิ่งออกมานะเหมือนความคิดแหละพอเราคิดตรงเนี้ย เซลล์สมองมันก็แตกความคิดนี้ออกมาเนี่ยฉะนั้นนั่นแหละนะต้องลองเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดดูนะชาวราศี มีนมีเสียงมารบกวนแล้วนะเสียงของหอกระจายเสียงช่วงเช้าเนาะโอเคค่ะนะฝากไว้เนาะชาวราศีมีนขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ